ชื่อตรงครับวรเจตน์ จรุงใหญ่ครับ จุดเริ่มต้นมันก็คือจริงๆแล้วอ่ะมันเริ่มจากด้วยรถใช้งานประจำวันอ่ะมันเป็นรถรุ่นรุ่นนี้อยู่แล้วเป็นตัวปีแรกๆเลยก็คือเป็นปี เก้าสิบสี่ นะครับที่เขาเรียกกันท้ายก้อนทีนี้พอใช้แล้ว feeling มันมันค่อนข้างโอเคเราก็ชอบในเรื่องของสมรรถนะเรื่องของแบบรูปทรงอะไรมันด้วยแล้วเราไปเห็นในในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเริ่มมีเริ่มมีเอารุ่นนี้มาทำแข่ง แล้วค่อนข้างแบบเอ้ยทีมเนี้ยก็สวยด้วยสีมันสวย ก็เลยเก็บไว้เป็น memory แล้วก็จังหวะว่าไปเจอรถคันนี้ body เนี้ยเป็นซากอยู่ในอยู่ในป่าซึ่งเราก็เห็นว่าเอ้ยสภาพโดยรวมมันก็ยังดูดีก็เลยถามคนขายว่ามันเขาขายไหมเขาบอกขายราคาชั่งกิโลมาแล้วก็ซื้อมาด้วยราคาประมาณ สองพัน กว่าบาทก็ได้จุดเริ่มต้นในการที่แบบเริ่มเริ่มทำคันนี้ขึ้นมา การแต่งแบบนี้คือมันเรา เห็นอย่างหนึ่งว่าด้วย detail ของมันเนี่ยมันไม่เหมือนรถบ้านการที่จะแต่งให้ได้แบบนี้มันไม่ใช่แค่ว่าซื้อ part มาแต่งซื้อ part สำเร็จมามาใส่ได้เลยเพราะว่ามันกระจกมองข้างมันก็ไม่ใช่แบบของรถบ้านลิ้นหน้าก็ไม่ใช่แบบของรถบ้านหางหลังเองมันก็ไม่ได้มีขายตามท้องตลาดซึ่งถ้าเราจะแต่งแบบนี้นั่นหมายความว่าเราต้องสร้างขึ้นมาเองทั้งหมดมันก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งก็จะทำให้แบบค่อนข้างจะโดดเด่นว่าเฮ้ยเราไม่เหมือนใครนะเราทำไม่เหมือนใครอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆด้วยความที่เป็น JTCC เนี่ยมันเป็นเพราะว่ามันเป็นรถรุ่นนี้มากกว่าก็เลยเลือกเลือกที่จะมาทำแต่ด้วยการมันเป็นรถแข่งแน่นอนว่าพวกชิ้นส่วนต่างๆอะไรเนี่ยมันไม่เหมือนไม่เหมือนชาวบ้านเขาไม่เหมือนรถบ้านเลยแม้กระทั่งแบบตำแหน่งของคนขับอะไรเงี้ยเราก็ต้องมานั่งศึกษามันมี detail อะไรให้ศึกษาเยอะสนุกที่ทำเองโดยหลักๆก็คือในเรื่องของการประกอบอันดับแรกเรื่องการประกอบแล้วก็คือการงานสร้างเนี่ยก็จะมีพวกกระจกมองข้างหางหลังแล้วก็พวกสปอยเลอร์หน้าสปอยเลอร์หน้าเนี่ยยังยังคงเอาของที่มีสำเร็จแต่ว่ามาปรับปรุงในส่วนของ ชิ้นส่วนที่มันที่มันแตกต่างจากรถบ้านออกไปอย่างเช่นอย่างเช่นพวก grille ข้างอะไรพวกเนี้ยตัวเนี้ยที่เราต้องสร้างเองขึ้นมาใหม่ทั้งหมดอย่างแรกเลยครับเปิดรูปดูหารูปดูทุกรูปที่มันมีอยู่ใน Google อยู่ในที่ไหนก็ได้ที่เราหาได้เราต้องการจะหาจุดยึดว่ามันมันยึดไม่เหมือนกันยังไงเพราะว่าอย่างของรถบ้านเนี่ยมันเป็นแบบครอบเอาน็อตยิงข้างหลังเอาซิลิโคนใส่ก็จบแต่ว่าของรถแข่งเนี่ยด้วยความที่ว่ามันติดกับตัวแผ่น tray ด้านล่างแล้วกันชนมันสวมแยกออกมาเพราะนั้นคือวิธียึดมันไม่เหมือนกันเราก็ต้องหาข้อมูลตรงนี้ว่าแล้วก็ในเรื่องของสเกลว่าไอตัวส่วนของครีบมันตั้งยังไงมัน curve แค่ไหนมันมีความสูงเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราต้องแบบหาสเกลทั้งหมดเลยเพื่อที่จะมาเทียบแล้วก็ขึ้น ทรี ดี ขึ้นมาในส่วนของ grille ด้านข้างเนี่ยรถบ้านไม่มีมันจะมีรถแข่งเพราะฉะนั้นมันจะมีความความลึกเข้าไปที่อยู่ใต้กันชน ถ้าเราใช้กันชนแบบรถบ้านทั่วไปเนี่ยมันมันมันจะใช้ไม่ได้เราต้องตัดทิ้งมันก็เลยต้องต้องเปลี่ยนวิธียึด เปลี่ยนวิธีในการติดตั้งก็คือของเดิมใช้ไม่ได้เลยมันก็จะสร้างไอตัวช่องดักลมเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของ aerodynamic
หางหลังเนี่ยทำอะไรกับมันกว่าจะได้เป็นทรงเป๊ะอย่างเงี้ยพี่
เหมือนกันกับกันชนหน้าเลยหารูปหา detail หาสเกลไอ้คือเรื่องของสเกลเนี่ยเราค่อนข้างจะเขาเรียกว่าได้เปรียบคนอื่นตรงที่ว่าเคยทำงานในด้านในด้านของการออกแบบงานของ interior ซึ่งเราแกะสเกลจากรูปนี้มาเป็นหลักอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็คือการที่เราได้สเกลแบบนี้มันค่อนข้างจะง่ายขึ้นใกล้เคียงแล้วเราก็ไปดูว่าพยายามหาในเรื่องของจุดยึดว่ามันยึดยังไงขามันเป็นยังไงแล้วก็สร้างจากตัวนี้ขึ้นมาเป็นเริ่มแรกสร้างขึ้นมาเป็น mock up ก่อนด้วยกระดาษเพื่อที่จะหาสเกลแล้วก็ไปสร้างใน ทรี ดี อีกทีหนึ่งเพื่อที่จะให้ปริ้นขึ้นมาเป็นสามมิติถ้าถ้าเราสร้างสร้างจากกระดาษเนี่ยโอกาสซ้ายขวามันไม่เท่ากันอ่ะมันมีแต่พอเราขึ้นจาก ทรี ดี เราขึ้นไฟล์ข้างเดียวปุ๊บแล้วเรา flip มาอีกข้างหนึ่งมันจะได้สองข้างเท่ากันงานออกมามันก็จะเป็นงานแบบค่อนข้างจะสมมาตรพอขึ้นงานได้ปุ๊บเราก็ไปหุ้มคาร์บอนคืออันที่เห็นเนี่ยคือจริงๆยังเป็น mock up นะอันที่ติดอยู่กับรถเนี่ยทุกชิ้นเป็น mock up หมดเลยแต่แล้วก็เอาไปหุ้มคาร์บอนเพื่อที่จะให้เห็นด้วย looking ของมันด้วยว่าพอมันเป็นคาร์บอนออกมาจริงๆอ่ะเป็นงานจริงออกมาปุ๊บหน้าตามันจะเป็นไง คือจริงๆแล้วเนี่ยในบ้านเราเนี่ยหางอันเนี้ยเมื่อก่อนเมื่อก่อนมันยังไม่มีขายณวันนี้ก็ยังไม่มีขายจริงๆแล้วอ่ะคนที่ใช้ Accord รุ่นนี้แล้วก็มาแต่งแบบเนี้ยค่อนข้างจะมีจริงๆอ่ะค่อนข้างมีเยอะแต่เขาหาหางหลังไม่ได้เขาก็เลยต้องหาที่ใกล้เคียงก็คือเป็นของ ดี ที เอ็ม บ้างของทางฝั่งยุโรปอ่ะที่มันติดอยู่กับเท่าที่เห็นนะส่วนใหญ่จะติดอยู่กับ อี สามหก ในยุคนั้นที่เป็นที่เป็นสนามเดียวกันจะมี อี สามหก ใช้หางรุ่นนี้เขาก็เอาตัวเนี้ยมาใช้แทนมันคล้ายแต่มันไม่ใช่ด้วยจุดยึดของมันหาง ดี ที เอ็ม เนี่ยมันยึดจากฝากระโปรงเนี่ยยึดเจาะเจาะสวนทะลุขึ้นขึ้นกับขาเลยเพราะขามันจะใหญ่กว้างกว่าแต่ทีเนี้ยขาของตัว JTCC มันจะเป็นขาคาร์บอนบางๆเพราะฉะนั้นก็คือมันจะเป็นคล้ายๆตัว T มันก็จะยึดน็อตสี่ตัว แล้วก็ยึดขึ้นกับปีกข้างบนอีกทีนึง เนี่ยความแตกต่างมัน
ตัวของกระจกยากไหมพี่ครับ
ยากครับโคตรยากเลยกระจกก็ยากที่สุดแล้วคือ process คล้ายๆกับของ ลิ้นหน้ากับของ หางหลังกระจกมันได้ยากกว่าเพราะว่าด้วยความที่พอมันอยู่บนรถเนี่ยมันเป็นชิ้นเล็กแล้วเราจะหารูปที่มันค่อนข้างจะเจาะไปที่กระจกมองข้างเนี่ยค่อนข้างหายากหารูปนี้ค่อนข้างยากสิ่งที่เราทำได้ก็คือดูใน YouTube จะมีรายการ Best Modeling เขาไปสัมภาษณ์ของทีมเนี้ยของคุณนาโอกิฮัตโตริเนี่ยเขาไปถ่ายเจาะพอดีก็เราก็ค่อยค่อย freeze ดูทีละภาพทีละเฟรมว่ามันเป็น dimension ยังไงแล้วเราก็ capture ไว้แล้วก็มามานั่งดูมานั่งถอดสเกลแล้วก็มาเริ่มขึ้นจากทรงธรรมดาก่อนที่มันยังไม่ไม่ได้โอบขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็มาแปะกับตัวรถแล้วก็ปั้นด้วยโฟมซ้ำอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะเกลาให้แบบให้เป็นให้เป็นตัวสกู๊ปดักลมเข้ามาที่เป่าเข้าห้องโดยสารก็หนักหนาอยู่ ก่อนจะจบสภาพนี้รวมๆแล้วประมาณ เดือนนึงอะ กระจกทรงเนี้ย กับ Accord ตัวเนี้ยคนมันก็แต่งกันทั่วโลกแหละไอตัว JTCC คนก็ทำกันทั่วโลกเหมือนกัน แต่ด้วยมันยังไม่มีคนทำแบบนี้ หรือด้วยเพราะว่ามันหาไม่ได้ด้วยแหละ พอเขาเห็นว่าเราเริ่มทำตัวนี้ แล้วทำออกมาได้ค่อนข้างใกล้เคียงกับต้นฉบับมาก ก็เลยมาขอซื้อ มีเข้ามาขอซื้อกันเยอะเหมือนกัน
กว่าจะทำสีให้ได้ในส่วนที่จำเป็นต้องทำเนี่ยค่อนข้างยากยังไง
อ่ามันมันยากตรงที่ว่ารถรุ่นนี้มีหลายเวอร์ชันสติกเกอร์ของมันเนี่ยไอเวอร์ชันที่มันเป็น dimension ที่เราให้เห็นให้เราเห็นน่ะเป็นเหมือนเหมือนของทามิยะอย่างเงี้ยที่เป็นหน้าแปลนด้านข้าง ด้านหน้าด้านหลังเงี้ยมันเป็นของเวอร์ชันเก่า แต่เวอร์ชันที่เรา Copy คือเป็นเวอร์ชันที่โมเตกิใน Twin Ring ซึ่ง detail ของสติกเกอร์มันจะมีความแตกต่างกันบ้าง เราก็เลยต้องมามานั่งมานั่งเก็บภาพแล้วก็มานั่งประมวลผล แล้วก็มาเข้าสเกลอีกทีหนึ่ง ซึ่งสเกลมันก็ยังไม่ไม่ได้ถึงขนาดเป๊ะหรอกเพราะว่าไม่มีรถจริงให้วัดไง เราก็ต้องวัดจากรูปนั่นแหละ
พอใจรูปร่างภายนอกของรถที่มันออกมาขนาดไหนพี่
ตอนนี้พอใจมาก เขาก็เรียกได้ว่า ก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ในด้านในด้านของมิติ ในด้านของสีสัน แล้วก็ในเรื่องของ detail ของมัน ซึ่งจริงๆ อยากได้อยากได้เพิ่มอีกคือล้อ ล้อที่เป็น center lock ที่เป็นลายเนี้ย สร้างเองใหม่ก็จะมีส่วนในเรื่องของกรอบเรือนไมล์แล้วก็คันเกียร์ ซึ่งคันเกียร์ของตัว JTCC เนี่ยมันจะมาอยู่ที่คอ มันจะเป็น sequential เพราะว่าตรงตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นที่วางคอนโซลของตัวสวิตช์เราก็ต้องมาเทียบมาเทียบสเกลอีกเหมือนกัน ไอเนี่ยแหละไอเนี่ยก็ยากเพราะว่าไม่มีภายในให้เห็นแบบหลายรูปเลย เราไม่มีรถตัวจริงให้ดูเราก็ต้องแบบก็ต้องนั่งกะแหละ แล้วก็แล้วก็เทียบเทียบสเกลเอา แล้วก็ปั้นเป็น ทรี ดี ขึ้นมา เหมือนเดิม แล้วก็พอได้ได้สเกลได้ค่อนข้างที่จะเป๊ะแล้วก็ส่งไปหุ้มคาร์บอน แล้วก็เอามาประกอบ ตั้งเป็น mock up คือตอนนี้ภายในเนี่ยจะเหลืออุโมงค์กลาง อุโมงค์กลางที่เป็นอุโมงค์ถ้อยเสียเนี่ยเพราะว่าเราผ่าพื้นออกมาแล้ว ที่ต้องผ่าพื้นเพราะว่ารถบ้านเนี่ยอุโมงค์ถ้อยเสียอยู่ตรงกลาง center เลย แต่รถแข่งเนี่ยเบาะคนขับเนี่ยมันจะถูกย้ายเข้ามาอีกประมาณ สิบ เซนเก้าสิบ กว่ามิลอ่ะพอ เก้าสิบ กว่ามิลปุ๊บถ้าเราดันแค่เบาะมาอย่างเดียวอ่ะ มันชนมันไปไม่ได้แล้วมันไปได้ไม่ถึงมันนั้นเราก็ต้องผ่าซุ้มแล้วก็ขยับเหมือนเหมือนตัดต่อใหม่หมดเลยอ่ะงานเนี้ยจะค่อนข้างค่อนข้างละเอียดนิดนึง ก็ต้องหาหาระยะดีๆ แต่ก็คือเนี้ยก็ตั้งเบาะเอาไว้แล้วตั้ง ระยะพวงมาลัยระยะเบาะได้แล้ว ทีนี้เหลือเหลือการเชื่อมกลับเข้าไปแล้วก็ประกอบก็เสร็จแล้วก็ทำแผงประตู แผงประตูก็จะดูเหมือนไม่ค่อยยากแหละ แต่ก็จริง ๆ แบบจะทำยังไงให้มันเรียบให้แบนให้แบบตรงๆอ่ะไม่ไม่พลิ้วอ่ะอันนั้นอันนั้นค่อนข้างยาก
ช่วงล่างกับล้อ
ที่ทำไปแล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อ๋อ
<laughs> ก็คือจริง ๆ แล้วก็คือใส่เพื่อที่จะดู ดูในระยะดู dimension ของมันก่อนว่า เวลาใส่ล้อกลับเข้าไปแล้วเนี่ย มันติดไหม มันเลี้ยวได้ไหม อันแรกเจอแล้วแน่ๆ คือซุ้มล้อต้องผ่า ปีกนกต้องสร้างใหม่เกือบทั้งหมด เพราะว่ามันในเรื่องของ dimension มันยังหลบยังติดใช่ เครื่องที่อยู่ใน Accord JTCC รุ่นนี้ครับที่เป็นในเครื่องของสนามเนี่ยมันจะเป็น เอช ยี่สิบสอง เอ ความแตกต่างของมันคือฝาสูบมันถูกกลับเอา ไอ ดี มาไว้ข้างหน้าเอาไอเสียไปไว้ข้างหลังเหมือนเครื่อง K ถ้าให้เดาไอตัวนี้แหละน่าจะเป็นตัวกำเนิดของเครื่อง K เพื่อที่จะเป็นสี่ลิ้นแล้วเอา ไอ ดี เข้าข้างหน้าเป็นโมเมนตัมให้มัน ไอ ดี มันผลักเข้ามาเองอะไรเงี้ยตัวแคมอ่ะมันจะมันจะต้องถูกถูกกลับข้างมันเหมือนกันเพราะฉะนั้นไอตัวบ่ามันอ่ะต้องทำใหม่แค่ตรงนั้นเองแต่ในเรื่องของการจุดระเบิดก็ยังเหมือนเดิมเพราะว่าตัวตัวเสื้อสูบไม่ได้กลับอะไรมันจริงๆจริงๆผมเห็นคนที่แบบอยากทำแบบเนี้ย เยอะนะ แต่ส่วนใหญ่ท้อกับการที่แบบหาของไม่ได้หรือเจอกับ detail อะไรเล็กๆน้อยๆแล้วแบบคิดว่ามันยากอะ่ะแล้วก็วางมือคนที่อยากทำอย่างนี้ครับก็จะแนะนำอย่างหนึ่งว่าคือมันเริ่มต้นจาก mindset ก่อนว่า เราเราอย่าเพิ่งไปดูถูกความสามารถตัวเองคือถ้ามันมีฝรั่งทำได้คนไทยทำได้ครับถ้าคนอื่นทำได้เราทำได้แน่นอนแต่ว่าเราจะเลือกทำกับมันหรือเปล่า เราอยากทำกับมันจริงๆว่าถ้าเราอยากทำกับมันจริงๆเดี๋ยวเราจะหา solution ในการทำของมันเองแล้วก็ เราอย่าไปรีบร้อนกับมันอย่าไปกดดันตัวเองอ่ะเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่เรามีแรงกดดันปุ๊บการทำแบบนี้มันจะไม่สนุกละก็คือว่าอยากจะทำแบบนี้ครับดูเยอะๆหาข้อมูลเยอะๆ ก่อนจะลงมือทำอย่าไปรีบร้อนให้ความสำคัญกับมันเยอะๆซีเรียสอ่ะ แต่อย่าไปเครียด แล้วงานมันจะออกมาดี ถ้าเป็นไปได้ปรึกษากับคนที่เขาเคยทำแล้วมีประสบการณ์อะไรเงี้ยอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวคำถาม อย่าไปกลัวว่าเขาจะไม่ตอบเขาไม่ตอบเราก็หาคนอื่นแค่นั้นเองตอนทำรถคันนี้มันจะสอนในเรื่องของ ความใจเย็นสมาธิอันดับแรกเลยครับ แล้วก็อันดับที่สองคือในเรื่องของการที่แบบการแก้ไขปัญหาหน้างานเนี่ยเรามีเวลาเหลือเอารถไปออกงานอะไรเงี้ยแต่ถ้ามันยังไม่เสร็จเราจะทำยังไงเราจะมีการ planning อยู่ในหัวตลอดเวลาว่าอะไรที่มันทำตรงนี้เสร็จแล้วมันต้องทิ้งระยะเวลา แล้วช่วงระหว่างนี้เราทำอะไรอย่างอื่นได้อีกไหมเราจะมันจะสอนให้เรา manage ของเราเองติดตามคันนี้ได้นะครับใน สอง สองเฟซก็คือวรเจตน์เจริญวงศ์ใหญ่ก็คือเป็นภาษาอังกฤษเลย V O R A J E D อ่าอีกอันหนึ่งก็คือ Art on Car Art on Car เนี่ยมันจะเห็นในเรื่องของงานสติกเกอร์ซะเป็นส่วนใหญ่ก็คือมันเริ่มต้นจากการที่แบบเราทำงานสติกเกอร์แล้วเรา เราได้มาทำตรงนี้แหละมันก็เลยแบบ ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ ไอ จี ครับ ซี เอช ดอท วี โอ อาร์ เอ เจ อี ดี ครับสำหรับใครที่แบบติดตามคันนี้อยู่แล้วก็อยากเห็นตัวเป็นๆอยากเห็นตอนมัน complete นะครับดูได้ที่งาน HONDA FEST ที่สวนนงนุชวันที่ยี่สิบสี่ตุลาครับผม